ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า
บัวกัน
วันนี้จากพระวรสารเราก็จะเห็นว่า วันสะบาโตวันหนึ่งพระเยซูเจ้าเสด็จ ผ่านนาข้าวสาลีบรรดาศิษย์เด็ด รวงข้าวมาขยี้กิน ชาวฟาริสีบางคนจึงถามว่าทำไมท่านจึงทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโตเล่า พระเยซูเจ้าก็พยายามที่จะอธิบายว่าอย่าไปถือแต่กฎ เพราะมันเป็นกฎ แต่ถือกฎ เพื่อความดีของมนุษย์ถ้าหากกฎนั้นมันจะต้องมีการยกเว้นบ้างก็ขอให้ทำอย่างเช่นวันนี้ ซึ่งเป็นวันสะบาโตเนี่ยเขาห้ามขยี้แม้แต่เม็ดข้าวเนี่ยมากิน ทั้งๆที่สาวกเขาก็หิวอ่ะ พระเยซูเจ้าก็เลยบอกว่าบุตรแห่งมนุษย์เป็นนายเหนือวันสะบาโตในที่สุดพระองค์ก็ชี้บอกเลยว่าพระองค์เป็นพระผู้เป็นเจ้าและไม่ต้องการให้คนถือวันสะบาโตด้วยความ เคร่งครัดจนเกินความจำเป็น พี่น้องครับ มีเรื่องที่เล่ากันก็คือว่าชาวยิวกลุ่มหนึ่ง ต่อสู้กัน กับศัตรู และวันนั้นเป็นวันสะบาโต ยิวกลุ่มนี้ก็เลยเข้าไปในถ้ำ เพราะจะต้องถือศีลอดในวันสะบาโตต้องปฏิบัติหน้าที่เคร่งครัด จึงเข้าไปในถ้ำ แล้วก็กลายเป็นเป้า สำหรับข้าศึกเพราะรู้ว่าวันนั้นชาวยิวจะไม่ทำงานจะไม่รบ จะไม่ถืออาวุธ ก็เลยเข้าไปฆ่าชาวยิวที่อยู่ข้างในนั้นตายเกลี้ยงเลยครับ ถือกฎ ที่ไม่รู้แยกแยะ ก็คือถือกฎเพื่อตายแต่ถ้าหากว่าพวกเราเข้าใจว่ากฎมันก็เป็นกฎแต่มันจิตอารมณ์ของกฎอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้ามีความจำเป็นเราก็อาจจะยกเว้นอย่างเช่นพี่น้องครับ พระบัญญัติประการที่หนึ่งนั้นบอกว่าจงนมัสการพระเจ้าผู้เดียวของเจ้าและประการที่สามก็บอกว่า วันพระเจ้าอย่าลืมฉลองเป็นวันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยถ้าหากมีใครคนหนึ่ง เจ็บไข้ได้ป่วย ในวันอาทิตย์ไม่ได้มามิสานั้นเป็นบาปไหมไม่ได้เป็นครับไม่เป็นบาป เพราะว่ากฎเกณฑ์มันก็มีแต่ว่าเนื่องจากความจำเป็นของเรา หรือว่าเราอาจจะมีญาติบางคนที่ป่วยหนักหรือมีความจำเป็นต้องการความช่วยเหลือของเราเราช่วยเขา และเราไม่สามารถที่จะไปวัดได้ อันนี้เป็นบาปไหมครับไม่เป็นบาป ฉะนั้นจึงให้พี่น้องได้เห็นว่าจิตตารมณ์ของกฎนั้นมันแตกต่างกับการถือกฎ แบบหลับหูหลับตาใช่ไหมครับ ในวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันพระเจ้าแล้วก็ เราเองจะต้องมาให้ความร่วมมือจะต้องช่วยเหลือนี่ก็ขอให้พี่น้องทำต่อไป แล้วก็เพียงแต่บอกกับคุณพ่อว่าเอออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่ามีเหตุจำเป็นจึงไม่ได้มาวัดมาวา อันนี้ก็เป็นการถือตามจิตตารมณ์นะครับ ไม่เหมือนกับชาวยิวที่ ถ้าหากวันนั้นวันสะบาโตแล้วบ้านพังลงมาทับใครก็ห้ามไปเอากำแพงขึ้นห้ามไปรื้ออะไรเพราะวันนั้นเป็นวันสะบาโตอันนี้ก็เป็นเขาถือว่าการถือกฎ โดยที่หลับหูหลับตาและไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า มีสุภาษิตที่บอกว่าการเชื่อฟังนอบนอบอย่างไม่มีเหตุผลเนี่ย ก็ไม่ใช่เป็นการนมัสการพระเจ้าแล้ว แต่มันเป็นการถือรูปปฏิมามากกว่า ฉะนั้นเราจึงต้องวอนขอพระองค์โปรดให้เราได้รู้จักแยกแยะสิ่งที่ถูกต้อง ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้อง ได้มีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพและให้พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระเจ้าก็ขอให้พี่น้องได้ไปนมัสการพระเจ้าพร้อมกันเหมือนกับสัตบุรุษทั่วโลกนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง